สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ ICAREUPHONE.com นะครับ วันนี้รีวิวเกม Hero Charge นะครับ จาก รีวิวเกมตัวเก่านะครับ ก็ตอนนี้ Hero Charge เนี่ยอัปเดตมาถึงเวอร์ชัน 1.7 นะครับ ก็ตอนนี้สามารถทำให้ ตัวเกม Hero Charge เนี่ย เล่น ID เดียวนะครับ แต่ว่าหลายเครื่องได้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมโอน ID จากที่เล่นใน iOS นะครับ มาเล่นใน Android นะครับผม ก็ เพื่อให้อัดวิดีโอได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำในการ ออกล่าสมบัติครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกๆคนที่เล่นเกม Hero Charge นะครับต้องทำนะครับนั่นคือการออกล่าสมบัตินะครับ เพราะว่าการออกล่าสมบัติเนี่ย จะทำให้คุณนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของส่วนการแลก ฮีโร่นะครับฮีโร่ต่างๆนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับฮีโร่สำคัญสำคัญหลายๆตัวเลยนะครับผมเนี่ยฮะอยากให้ดูนะครับ มีเลื่อนมาได้นะครับบางคนดูแค่ตรงนั้นนะครับ ก็เนี่ยฮะมีฟินิกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีนักรบแนวหน้าพลจู่โจมมิสติกจอมเวทน้ำแข็งพลแม่นปืนไรเฟิลนะครับ เจ้าแห่งลมแล้วก็นักบินนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เทคนิคนะครับที่ผมใช้ในการผ่านให้จนถึงด่าน 15 นะครับ ก็ รู้สึกว่าในเกมตัวนี้จะแสดงผลผิดพลาดนะครับจริงๆกล่องมันน้องยังไม่ได้เปิดครับโอเค ตอนนี้นะครับมีทิปมาให้ดูแล้วนะครับ ว่าทำยังไงนะครับควรจัดฮีโร่แบบไหนนะครับ เพื่อ ในการต่อสู้นะครับผมก็เทคนิคนึงนะครับที่ผมใช้นะครับในการผ่านด่านพวก ในเหล่านี้ก็คือต้อง ด่านแรกๆเนี่ย เราจะเห็นว่าด่านแรกๆที่มาเนี่ยมันจะเป็นฮีโร่ที่ยังไม่เก่งมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลเวลต่ำกว่าฮีโร่ของเรานะครับ ให้คุณใช้ฮีโร่นะครับ คือผมเทคนิคของผมคือใช้ฮีโร่2ชุด ก็คือมีฮีโร่ชุดหลักชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ฮีโร่ตัวเสริมชุดหนึ่งนะครับ อย่างฮีโร่ตัวหลักของผมเนี่ยก็คือ ตัวนี้ต้องมีแน่นอนนะครับเดดไนท์นะครับ เอาไว้สำหรับเป็นตัวแทงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว heal นะครับ แล้วก็ตัวสำหรับ stop นะครับ ก็คือตัวมังกรคู่นะครับ หรือว่าถ้าใครมีนะครับตัว
I am the spirit.
เมดูซ่าก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือทำให้แข็งนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้ประมาณตัวนี้นะครับ แล้วก็ทีมประมาณนี้
I'm on the hunt.
อีกตัวหนึ่ง โอเคนะครับหรือไม่ก็
Let's ride.
เป็นตัวที่ใช้นี่นะครับตัวนี้แต่ว่าคืออย่างที่เห็นนะครับ
Of course.
คือตอนนี้ผมเล่นมาเลเวลสูงแล้ว มันก็จะมีตัวเยอะหน่อยนะครับ แต่จริงๆถ้าเป็นช่วงแรกๆที่ผมเล่นนะครับ ผมจะใช้ประมาณ ตัวนี้ครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่คือตัวฮีโร่ที่ผมใช้เป็นตัวหลักตอนแรกๆนะครับ เพราะว่ามันจะหาได้ไม่ยากนักนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พวกนี้แลกได้นะครับ หรือว่าเราจะไปจ้างเราจ้างมาก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนของคุณนะครับมีนะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าการเข้าไปในกิลด์เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนมีตัว Death Knight ที่เป็นตัวแท้งก็ให้นำออกมาใช้นะครับผม หรือว่าตัวเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็ใช้ช่วยได้นะครับ มันยิง หลายๆเพราะ unit ทีเดียวหลายๆตัวนะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เนี่ยฮะผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทีมหลักของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ ทีมนี้นะครับ ทำเป็นแบบนี้ ตอนนี้มีตัวนี้เข้ามานะครับเพิ่งได้ 5 ดาวก็เลยนำมาใช้เป็นตัวหลักนะครับ จะให้เห็นว่า ควรจะ เล่นแบบไหนนะครับ ก็คือ ในด่านแรกเนี่ยเราควรที่จะ เอาตัวฮีโร่ของเรานะครับ มาเก็บค่าพลัง ตัว skill ไม้ตายครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างไม่แน่ใจว่าคนที่เล่นใหม่ๆอาจจะน่าจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราตายนะครับ ในเกมเนี่ยเราตายแล้วเราเฮ้ยไม่ได้ละ เราสามารถกด ตัวนี้เราก็ถอยทับนะครับ stop แล้วถอยทับนะครับ มันจะเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูเลยนะครับ มันจะเริ่มใหม่นะครับ และฮีโร่ของเราเนี่ยก็จะคืนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต้องก่อนจบเกมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจบเกมคือฮีโร่เราตายหมดหรือฝั่งศัตรูตายหมดแล้วเนี่ย มันก็จะไม่นับแล้วนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผมใช้วิธีนี้คือ พอสู้ไปถ้าเกิดว่าฮีโร่เราตายเนี่ย ผมก็กด stop แล้วก็ออกจากเกมนะครับ ออกจากเกมไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ มันก็จะได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือสามารถกด stop แล้วออกมาได้อย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยย่นระยะได้นะครับ เป็นเทคนิคนึงนะครับ ลองดูครับ อันนี้ผมใช้ skill ธรรมดาครับ เอาตัวธรรมดามาลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้คือมันแลกได้หมดแล้วนะครับ พวกตัวพวกนี้ ผมก็ไม่ได้มีตัวอะไรพิเศษพิเศษมากนะครับ ส่วนใหญ่ แต่ว่าอันนี้ก็เก็บสะสมเอามานะครับ ตัว ฮีโร่เนี่ยนักรบแห่งความตายเนี่ย เป็นตัวแทงที่ผมว่าเก่งที่สุดแล้วล่ะ ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยฮะมี skill ที่กดคืนค่าได้ แล้วก็ตัว skill max เนี่ยมันเต็มเร็วมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แค่ผ่านด่านเดียวก็ skill max เต็มได้แล้วนะครับ โอเค โอเคนะ แสดงผลผิดพลาดจริงด้วย โอเคครับ เนี่ย อันเนี้ยก็คือช่วงด่านแรกๆเนี่ยมันจะเป็นฮีโร่ที่แบบไม่ค่อยเก่งมากนะครับ แต่ว่า พวกฮีโร่พวกนี้มันมาจากหลายๆเซิร์ฟนะครับ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีก็ไปเจอแบบโหฮีโร่โหดมากๆหนักๆเลยนะก็จำใจนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะ เล่นจบนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มี stop ให้ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็เล่นจบเป็นหลักนะครับ 15 ด่านเนี่ยไม่มีปัญหาหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาตัวที่ ไม่ใช้นะครับ เอาออกไปก่อน แล้วก็เอาตัวอื่นที่แบบเราจะเก็บ skill ตัว skill ท่าไม้ตายนะครับ ใส่เข้ามานะครับ ตัวหลักที่ผมต้องมีอยู่ในทีมแน่นอนก็คือตัวนักรบแห่งความตายแล้วก็เนี่ยครับตัว heal นะครับ ตัว heal เนี่ยแนะนำเลยนะครับ skill 1 up เต็มเลยครับ skill อื่นไม่เป็นไรครับ skill 1 up เต็มไว้ก่อน ให้เข้ามาแล้วกดใช้ skill ไม้ตายของตัวนรกแห่งความตายได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันรีตัวค่าพลังไวมากนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งเป็นแบบว่า item ที่ระดับสูงแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้กดท่าไม้ตายแล้วเหลือหลอดพลังไม้ตายไว้ประมาณ 20% นะครับ โอเคเนี่ยพอเล่นมา2รอบเนี่ยก็แทบจะเต็มแล้วครับ skill ไม้ตายของตัวทีมหลักที่ผมเล่นนะครับ แทบจะเต็มแล้วครับ ก็จะมีบ้างที่ผมจะเก็บตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเจอพวกแบบว่าตัวโหดๆนะครับ แล้วก็ต้องใช้แบบ skill ที่ยิงแรงๆอะไรเงี้ยครับก็จะใช้พวก2ตัวนี้เข้าไป แต่ว่าเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยผมเลเวล81แล้ว ซึ่ง ถ้าตัวโหดเนี่ยมันก็จะเลเวล85 84 up นะครับ ซึ่งยิงเข้าไปอาจจะไม่สกิดพิวครับ ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ค่อยเก็บครับ แค่เอาไว้2ทีมแค่นี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ทีมหลักที่เราเล่นครับ ผมที่ผมเล่นก็คือประมาณนี้ อย่างที่บอกครับ อันนี้คือทีมที่ผมใช้ประจำนะครับ ให้ดูว่า เวลาผมผ่านด่านเนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับ เวลาเข้ามาก็กดไม้ตายเลยครับ ไม้ตายครับของตัวหลักครับ ไม้ตายเหมือนเดิมพอเข้ามาปุ๊บกดแช่แข็งเลยครับ การใช้ skill ของตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้หลังจากที่มันแช่แข็งเสร็จแล้วครับ เพื่อให้มันเกิด การ stop นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือเพิ่มเลือด ใช้ตอนไหนก็ได้ครับ อันนี้ตัวเพิ่มเลือดแต่ผมก็จะใช้ เนี่ยฮะเพราะว่าตัวเพิ่มเลือดเนี่ยมันขึ้นเร็วเหมือนกันครับ เวลาผ่านไปหลอดหนึ่งแต่เห็นตัวอื่นจะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคครับ ผ่านมา ก็แรกๆมันก็ง่ายๆนะครับ อย่างที่ว่าครับยังไม่เจอตัวโหดมากครับ อันนี้ก็เลยว่าห่างกันเยอะนะฮะแต่ว่าก็คือใช้คือปกติก็ใช้ step ประมาณนี้ครับ เข้ามาก็กดท่าไม้ตายก่อนนะครับ แล้วก็รอให้เข้าไปใกล้นะครับ แล้วก็กดแช่แข็งนะครับ ให้โดนหลายๆตัวหน่อย หลังจากนั้นรอให้มันแช่แข็งจนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดท่าไม้ตายของตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเกิดการชะงักของตัวละครนะครับ เวลามัน อันนี้ก็เพิ่มเลือดนะครับส่วนใหญ่ผมว่าเพิ่มเลือดให้เต็มนะครับ เป็นหลักนะครับ อย่างที่เห็นครับก็ผ่านได้ง่าย ๆนะครับสำหรับด่านแรก ๆที่มันตัวไม่โหดมากนะครับ แต่ว่าตัวโหดก็อย่างมากก็แค่เลือดลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่โหดมากโอเค รอจังหวะให้หายแข็งก็กดท่าไม้ตาย ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมีโดนตัวที่แบบว่าตายเป็นโดนตายแล้วมันก็จะได้ค่าพลังพิเศษมาครับ ก็คือประมาณ600อย่างที่ว่าไอ้300นะครับคิวนี้300 600นะถ้าผมจำไม่ผิด300น่าจะเป็นจากการของดาว ถ้าใครผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะต้องไปดูอีกที โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ